โป๊ะปัดโตเกลือนะ
นี่ล่ำไป
เออ
เอาออกหน่อย
เออ เล็กอยากกินเด้อวะลองพอเหรอ
เออ
เอ็กมาหาน่ะเอาย้ำหน่อย
ดีครับ
เอาหน่อยเออโอเค
วันนี้เรามาปะกัน
อ้าว หนึ่งสอง
เป็นประจำกับทีมงานเมียนัาย
สวัสดีคร บมาแล้วครับวันนี้ขอมาเปลี่ยนบรรยากาศมาบ้านไอ้บุญหมดนะครับเนอะมันเสียบุญนะครับ อืมแรงนี่เป็นวันหยุด อ่า
บูนเมียงาม
อ่าเสียเล็กได้ป่าอย่างไรก็
ปลาซิก
ป่าบ้า
เออ
อืม
เพิ่นสำรวจหมดแล้วแน่ปลาซิกไง
มันได้หันตัวสักคำ
แต่
รวดเร็วทันใจ
บ้าเก็ตมันทีเก็ตมันทีแล้วนี่เก็ตใหญ่
เอออันนี้มัน
อี
พอหัวมันกะ
นี่
เก็ตใหญ่
อันนี้ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนชนเฮานะครับผมได้ป้ากันมาเกือบห้าหก
ครับสวัสดี
สาว
ปีแล้ว
ครับ
ปีแล้ว
ปีเลยครับ
เดิมเดี๋ยวห้าสิบกันแล้วเนาะ กันยังไง
ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบละ หน้าตามัน
ห้าสิบแล้ว
ตึงตึงอยู่นะไอ้ชนมัน
อันนี้ก็ห้าสิบมันผูกคนทีแล้ว
ไอ้ชนเมียหลาย
เริ่มเรียหลายบ่
อันนี้นะครับเจ้าของบ้านนะครับเออไอ้บุญนะครับอืม
เมียงาม
บุญคนเก่ง นี่ไอ้ทุนนะครับเนอเสียนกบนี่นะ เดี๋ยวแต่น่าจะคุดไปเย็นนี่พอ
ถ้าว่ามันได้อินเอาเราเอาสอดเต็มรถเก่งนี่ถ้ารถเก่งมันรู้นะเขาไม่ได้ขี่อย่างนั้นเนาะ
เล็กจริง เล็กเล็กเล็ก
ถามว่า
กินเบียร์กันฮะไข่หมูเอาไข่หมูแก้เนาะไข่หมูใหม่ๆ
ได้ได้ได้ก็
เล็กไปไหน อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ เสียน เสียนนั้นมดส้ม <coughs> เดี๋ยวขอที่ตามซี่มดส้มนะครับ นี่อะไรไหนลาบมีกะ ฮะ
มี
ลาบมี
มีเก็ตมี
อืม
น้ำมันมามาหมดก่อน
ตันหันตัวก็มาปลาซิกอี
หอมแล้วนะ
แต่พอหัวนี่กะ
อ้าวว่าป่าบ้านะ
เออตั้งเก็ต
ฮะ
ใช่ไหม
อี
หัวมันไปยังเก็ตมันทีอ่ะป่าบ้านเนี่ยอันนี้เก็ตห่าง
อี แตกเลย
อันนี้มันมาวันกันอย่าผมต่ำต่ำที่
นี่ต้มหัวกะ
เท้าป่า
โอ้ไข่จอนลำแรกที่มีดูนของกันนี่
หัว
มันได้เกิดกระบะ
โอ้ไอ้นั่นกับมัน
มา ใครได้กับมันนี่วะ อ่าวันนี้มาขอไปเก็บบรรยากาศเนอะบ้านไอ้บุญนะครับ
มีดกะมีด
แล้วเล็กกันลาบละ
ตั้มหานห้องคนเลี้ยงเล็กไงดูน่าเชื่อ
แม่นเนาะ
จำได้หมดอ่ะ
อืม ไว้ผีเคียงก่อนเข้าใจลาบแมงมันตอบแล้วบ่ะ
เขาจำฮัทได้ เขาจำฮัทผมได้ ทำรอเลยเตาเลย ใช่ วางมือเลยวะ เอานิ้ว
วันนี้พิษแผนกันนัดละออนเขาไว้ ผมว่างก็เฮ้ย เปลี่ยนแผนโอ้เขาว่าซ่าอะไรหม้อเขาจิ้นเด้งกันเลย เด็ก
ปลาซิกแฮมดิมดีกินเนาะ
ซิกอีก
มันมาเป็นหมู่ยัน
หายังนินทาอยู่นะ
เจ้
มันมา
ว่าเล็กมันลบปะปุยนี่
แบบ
อ๋อ ปลาซิก
อันมาหาโซจะโทรหาโทรยังอย่างคน
ปลาซิก ที่เขาห้องว่าปลากระสูบเราไม่ได้หันตัวเต้นเนอ
ยิงเนี่ย
ที่หันแล้วมันได้ทายไว้
พวกเราหัวแหละเดี๋ยวหัวตักหัวพออ่ะ
อืม
พอใคร นี่รุนอันนี้เข้ากลางเลยรุนเนาะ เข้ากลาง
ไอ้บุญเนี่ยอย่างเนี้ยเปียกไหมอย่างน่ะ
เปียกกอกนะกะ
โอ้เปียกกอก
เล็กเราปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใบขูดใส่ก่อน
จริงเหมือนว่าเปียกลำไยก็จัดหม้อนะ
เดี๋ยวหน่วยมันใส่ต้มเนาะ
หมออยู่
เออ เปียกลำไยนะ
หมอกห้ามนี้เนี่ย
ใส่นักนี่
เออใส่
โอ้ใส่นัก
จะพลาด
ก็ได้นี่
จะฟาด
โอ้อืม
ถ้าจะกินเลียดไหมอันอัน
ไหนล้างหัวเหรอนึก โอ้ผมหันละโอ
เอาหัวกับ้หางมัน
ไข่
หางมัน
นี่เนาะหัวมัน
อืม เอออ่ะ อันนี้ตักน้ำซุปไปก่อน ปรุงหลับ นะครับอืม
เดี๋ยวเมฆมามีจะไข่
เอออ่ะมีจะไข่ตัวอืม
มันนั่น
มีจะให้มีเก็ดมีมีมีหนังมันนี่
อืม
มีแบบที่เขาใช้ลาบได้ตรงอันนี้นะมัน
เออนั่นนะ
อืม
มีหอมนะ
โอ้สำเร็จรูปเนาะ
มีมีหอมแดงหอมอย่างนี้หมดนี่
เขา
อืม
เดี๋ยว
มีจะใครก็มีอะไรอย่าง
เดี๋ยวไปเก็บหอมป้อมไม่หอม
อืม เออผมผมพักไผ่เด้อ
จะใครร้อยบุญ
จะไข่ไม่ต้องสอนแล้วหรอ
อ๋อ
อืม อืม
มันก็มี
เออไม่เก็บมือ เออเดี๋ยวเก็บมือ
อื มเนาะแต่บ่เฮ้ย
ดอกจิ้นดินอยู่ไหน เอ้ย
<laughs> เป็นเหมือนปลากระเตือเสเล็ก <laughs> อันนี้จัดมือป่า
เดี๋ยวกันเดี๋ยวรถจะมาแล้วแมงมันหมูขาด
อืม เออแมงมันแต่เฮ้ย
ก็ผมลุงตื่นนั่นนะเอกอันนี้ให้เหยาะน่ะ
เอกจะมีนะครับเนอะตอนนี้อืม
เก็บมา
เกียร์
ผงชูรส
น้ำมะกรูด
อันนี้ใส่ซบ
เปิ้นจะห้องว่าผงชูรสน่ะ
อืม
แป้งนัว
น้ำมะกรูดน้ำมะกรูด
แป้งมัวโอ้ถ้าเด็ดแป้งอ่ะ
อืม อืมอันนี้จะใครอะไรเนาะ
จะไข่
อืม
โอ้จะได้ไหม มันมัน จะใส่มาใส่แล้ว กอกพอแล้วก็ อันก็กินเปียกไหมอย่างกันเนี่ย
ต้มต้ม
เดี๋ยวป้อมเอกเขาในลาบน้อย
น้อยไปก่อน
ไอ้เสีย
เสีย
บ้านี่ ถ้ามันอู้มันก็อู้ถ้ามันอู้มันก็อู้บ้านี่
ไอ้นะ
ไอ้นั่นน่ะ
ยังมี
ต้น
พออู้ดังแล้ว
ชีวิตอยู่ไง
จิ้มมาเพื่อน อ่าตัวนี้ชุดต้มเนอะครับเนอะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเราวางเขาจิ้มสักกำเนาะ จิ้ม เรากินขัด
เมนูหลากหลาย
พ่อมา เออ อืม
อืม
เดี๋ยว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 เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแผนขอไข่ด้วยอ๋อ
<laughs> น่าร้ายนะบ้า
จำมันเถอะ
<laughs> อืมอย่างวันเตอร์อีก อืม อืมดอก
ยอด
อืม
กินเป็นประมาณพันไป ไข่น่ะ
<laughs> ไม่รู้หลากหลายวันนี้วันหยุดนะครับเนอะจัดกันเต็มหน่อย
มันต้องดำ
โอ้โหจัดไข่เนาะ
เฮ้ยจะไข่น้อยล่ำ
<laughs> สอขอซอยทีลงไปเนาะ
เออเนี่ยเดี๋ยวเราไปได้อย่างนี้
ขอซอยทีลงไป
จะไข่
อืม
หลายเลย
ฮะกินนะ
อืมไอ้สั่งก็แวะมาแอวหานะครับด้วย
เป็นวัดดีกว่า
อืม
ประเทศอ่ะ
อืมไอ้หลัน ปิกปุละ
ร้านพี่บัวละ
ร้านที่จะเอินมันร้านเอิน
อืม
เออ
เดี๋ยวเสียงกัน
อืมโอ้สนับสนุนยากันยุงเลยเหรอปัจจุบันเริ่มมาแล้วเฮ้ย จีนหวานทั้งนั้นหมูเนี่ย
ไอ้ทุก ไอ้ ไอ้ทุนมาแล้วอู้ยางกันเนี่ยหมด
น้ำหม้อมันเย็นเลย
ตอน
ลม
เก็บไงเอ็งแต่ปลาบ้ากันนี่
คิดใจยัง
ปลาซิกนะ
คิดอ่ะ
ปลาซิกหรือปลากระสูบเนาะ อืม สูบกระลาบได้นะครับลาบมี
เดี๋ยวมันอยู่สมุทรปราการแล้วเนาะมันอยู่
เเลขผมได้ปะเพื่อน
เอออยู่อยู่สมุทรปราการอยู่กรุงเทพ
มาแม่สิบปีแล้วนี่จัดเต็มรถไฟหอมดวน
อืม หมูสมุทรปราการไปได้กินลาบป่า
ลาบ
มันก็กินไอ้หมู
อ่า อาจารย์แก้ว
ผัดกะเพราเหี้ย
เออ
อาจารย์แก้วบ้านผม
โอ้สั่งกินนะ
เออมันกูเลยเก็บเหรอ
สี่ห้าตัวอยู่เโอเคโอเค
อืม
ครับผม
เดี๋ยวมากินลาบปลาแล้วกันนะ
เอาเลยครับผมขอบคุณครับ
อ๋อ
บอกร้านเนอะลาบปลากะ
เออเออเรา
เล็กจะหน้าหลับไกลมานะ หลังนะ หล่นไปหล่นมาเลย
น่ากะก้องเอยดอเอยกับป๊อบ
บ้านนี้มันตั้งผ่านข้าวหนองสำขานะครับไอ้บุญโอ้ยังนะ มีดหาเตอร์
มาไป
ตกอ๋อ
มาเมื่อวันอังคารละ นี่มันเสาร์แล้วด้วย
ไม่พูด อืม
เฮ้ยนึกว่าใบบะหนุนนะใบบะหนุนลาบไก่เลยอะ ตัวไหนตัวนั้นบอก
ถ้าทอดไว้มันหนูได้ลาบไก่เนาะ
ไอ้นี่นะไอ้ทุนนี่นี่นะปุ๊บเดียวเลยนี่จะเอาถูกกันตากันเลย
อืม
เขาบอกว่าข้าตัวแม่นั่นเจ้า
ไหนตัวไหน
ตัวผู้บดงมือยะไก่บดง
ถ้าไว้หมูก็ได้แล้ว
นี่หยอดโอสนนะครับ นอนนี่คือถึงลาบไก่เนาะ นี่ยอดมันก็เตะนะครับ กินได้
เดี๋ยวข้างเดี๋ยวข้างแต่บัตรไปคุยกัน
เอาเอาใบกล้วย
เออได้เดี๋ยวเอาต้องไปถอดนะเอาไปที่เล็ก
ใส่ใบกล้วยดีกว่า
ที่เล็กถอดลำหนก
จะได้แก๊สเต็มแล้ววันนี้นะเพื่อนเหมือนเหมือนป้ากัน
ผมลง
หลายปีแล้วนะครับ ในยุคเก้าศูนย์ทั้งนั้นแล้วนี่นะ
เอายุคเก้าศูนย์แล้ว
เออเออเออ
มาแล้วมาแล้ว
ยอดเสลียมนะครับเนอะธรรมดาเผาใช่ไหม ไม่ทอดเลยเนาะ
ถอดเลย
กินได้หมดนะครับสมุนไพร
ไอ้มันหนุนมันอยู่สูงอ้อมตึง
โซ่กันเลยกินโซ่ยัง
เปิ้ลเหี้ยไป
มา
งานนี้กินป่ะ
มันเย็นแล้วโซ่เลย
อืมมา
เอาไปเปิ้ลเหี้ย ว่ามันดังจริง
ฟังเปิดเดี๋ยวก่อนถ่ายคลิปแล้วก่อน
Play by U S B
กำเดียว
เออ
drive.
อืมเห็งจะเข้า
เออได้กันได้กัน
ในในปากจ้อน
เออปากมันนี่ฮะ
จ้อนมา รุ่นนิ่มแท้จิ้ม
อืม
โซ่เรากินได้เลย
เออ
โซ่ป่ามาเป็น
อ๋อ
กินได้ยังไง
อะไรกว่า
ห้อง
อะไรกว่าจะรับเลยต้องจิ้มเนาะ
โซ่ป่ามาเป็นหมื่นตัวแล้ว
พอแล้ว ถอดหมดแล้วนะครับหมดแล้ว
คนป๊อกกินเลยมันถ้าจิ้ม
อืม
ไอ้ยังบิด
อันนี้คือ
โป๊ะปัดโลเกลือนะ
คน
อันนี้ล่ำไป
เออ
เอาออกให้หน่อย
เออ
อืม
พักฝึกพร้อม
อันนี้กัน
อันนี้คือมี
ทีมงานเขา อืม
มีพร้อมจะลงลาบละ
เดี๋ยวสักครู่
อันนี้ขาดมันได้นี่
ไหน
อืม
<laughs> เอาว่าไปหืมเล็กอยากกินเด้อวะ
ชูรส
ลองก่อนเหรอ
ชูรส
เออ
โอ้
มัน
บอกอีบ่ได้แล้วบ่
หล่นไปหน่อยเดียวมันได้ละ
อย่างนั้น น้ำตาลนะ
<laughs> หิมะตกว่ะเสา
เดี๋ยวก่อนฟองใส่ไก่รุ่น
โอ้ใจเย็น
อืม อืม
อันนี้คือมีเตรียมจะใส่ลาบ
อืมตกลงตกลงป่าบ้าก็ป่าซิกแหละ
ซิก
ซิกคือป่ากระสูบนะครับบ้านห้อง
เดี๋ยวมันจะเหนียวละ
ห้องป่าซิก
กำเมียงของเขามันการกลางเขาก็ห้องป่า
นี่เหรอนั่งดีกันเหรอ
ป่ามันหินนะ
ใส่นั่ง <laughs> ยากระเจือก่อนอืม
ใส่ข้าเจ้าให้หน่อย
แม่นยากระเจือก่อน เข้ามาละ เข้าอิ่มไข่อิ่มมันก็ปิกเด้อเดี๋ยว
อืม
แน่นอนแหละ
อืมหมดแล้วแต่
ถึงมีคนคนหนึ่งเจ้ากันน่ะ
<laughs> มีคนคนหนึ่งไงหางหมูปลาเลอร์ <laughs> เขาเนาะ
โอ้โหนะ
เออหมูปลาเลอร์ อืมไม่แต่นึกได้แน่
เดี๋ยวกันมันเหนียวแต่เด็ก
อืมดอกเออปลาตัวเดียว ปลาตัวนี้โลถึงเหรอถึงอ่ะ
ประมาณ หก
แปดขีด
หกขีดกึ่งเนี่ย
เออหกขีดดอกหลับไม่นักแล้วเนาะ
ยิ่งก้นยิ่งหนัก
อืมคน
เดี๋ยวเปลี่ยนหัวสามใหม่นี่ อย่าโล่น
<laughs> คนได้ปะ อืม อันนี้เปื่อนชนมาเออเล็กได้ป่ามาหลับ
มันได้กินมันอยู่สมุทรปราการหันสมุทรปราการกินกับข้าวผัดข้าวเจ้า กับขนมหมูกรอบ
<laughs> อันนั้นหมูกรอบอีกอย่างอื่นคงมีอยู่กา
ชกเล็กกะ
เล็ก
ดอกเหนียวละเหรอ
เออ
อีกับเป็นห้องละมาละเหนียวละ
มาละเฮ้ยมาละบ่ะ มาละเฮ้ย
อ๋ออันนี้อ้อยอะไรวะ
หืม อันนั้นพอแล้วอ่ะ เล็ก
เทียบเทียบ
หลับให้บดิมถึงล้ำมาคิดว่า
หนัก
อืม
เอาก้นมันเหนียวน้ำเหนียวล้ำ
โอ้นักเดี๋ยวขอคั่วสักหน่อยหน่อยบ่ะ
พวกอ่ะ
เหนียวแต่เนาะ
นี่ มีนี่ฟักป้อมใบหอม
อืม อืม
เหนียวแล้ววะเฮ้ย
ใส่เลย
อืมนะถึงมี จักไข่เก็บ
เอาน้ำมัน เอา
เออนักลำ
เขาประหยัดน้ำมันนี่
เดี๋ยวก่อนชักได้คนนะผมต้องจิ้ม จับเตะยังเตะไว้
ดีเลย
จัดให้
อืม
นักเลยโซลาป่ามันนี่เป็นหมื่นกว่าเนี่ย มากินมาอย่างจะได้
<laughs> ต้องจิ้มเนาะ
อืม
<laughs> ลามาเป็นหมื่นตัวแล้ว
งอยทุน
บรรยากาศเน็บ
ขายไปมันหูที่ซบแล้ว
อืม <laughs>
นี่จ้ะพอพัก
ตักใส่จานเลยกะ
ใส่เลิกอ่ะ
พอพักแก้มนี่จ้ะ
ฮะนะพักป้อมไว้หอมนี่เนาะ
พอพักแก้มนี่จ้ะ
ใส่เห็นหน่อยอ่ะ
โอ้
นี่นี่ทอด
เดี๋ยวเอาใส่
โอ
พักแก้ม้
นี่พักครับ
มันนั่นมาได้นั่นหรอ
อืม มา
เดี๋ยวเพิ่นน้อยบอก
อืมโซล่าไว้
ไหน
เพื่อ
ง่ายเว้ย
ต้ม
ต้มอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ต้ม
อืมไปกันอ่ะ พักนี่ของมันละนี่เด้อเอาไปกลับด้วย อืม
โอ้โหของหนักล่ำนะของเต็มหรือมีวะ
อืม
มีดนี่นะ
ใครใครอยากกินเพชรก็เอาลูกโดดมากับเอาเลย
อันนี้ก็เดี๋ยวมันง่ายเนาะซื้อสำเร็จรูปมาได้เลย
อืม
โอ้โหเนี่ยดึงผลิตดึงผลิต
เขี้ยวยังแข็งแรงอยู่เนาะ
โอ้
กินเม็ดขามล้วนๆนั่นน่ะ
ใจว่า ใจว่าอันครบถุงปุ๊บเคี้ยวติดมาตัว
แล้วครบเม็ดมะขามด้วยว่ะ
แต่อันที่ว่ายังเป็นคนก๋วยเตี๋ยวนั่น
เฮ้ย
เที่ยวควักโต๊ะก๋วยเตี๋ยวก้นข้ามพอจะได้หอบที่บ้านน่ะ
จะลาก จะลากรวยไงนั่นกะไปตามเนี่ยตามกลางนี่ นี่เดี๋ยวส้มอกกับขอใส่พุ่น
เดี๋ยวนี้
เนาะ
โอ้ดอกป่ามาถึงกิโล
ส้มเนาะ
อ่าขวางให้เด้อ
นี่นักเป็นนักว่า
ได้ละ
แต่เปลือกไม่ก็ถึงไม่หักแล้วนะ
เรียกไม่โลไปไง
อ่ะจิ้มมาจิ้มตกลง
มันต้องจิ้ม จิ้มให้เลย
อ่าสวนเปลี่ยนตักคนละบาท
เอาถ้วยเดียวเลยออก
อืมอันนะ
เออควายยังควายอ่ะ
กินกันหลายคน อืม
ว่าเออ
ว่าจานอ่ะ
ซุกซุก
ไฟดับเจอ น้องไปอ่ะ
น้องไงว่าอ่ะ
จะคั่วเลยครับ
นี่จิ้มหมกอ่ะ
อ่ะเปลี่ยน
ถ้าอยากคว้าเนี่ยมันถ้าใส่นักครับ
อืม
พอน้ำมันเหลียกกับเหลียที่หม้อขางก็พอแล้วเนาะถ้ามันมันคือ
อืม
อืมเยี่ยม
เอ๊ะ
บอกแล้ว
อร่อย
ได้อยู่เนาะ
อืม
นั่น
สุดยอด
มันถึงว่ามันถึงเหมือนต้องได้จิ้มหาเจ้า
มันต้องจิ้ม
ขึ้นนี่เลย
ไอ้ที่นี่รู้ว่า
<laughs> ก้นหลาบว่าเป็นหมื่นตัวแล้ว
เหมาะสุดยอดเลย
<laughs> เอ็กอ่ะเอ็กแล้วแล้ว
ฮะ
สมราคาเอาอืม
อ่า
อืม
ใส่
อืม
เกี่ยก่อน
อืมระยะค่าเจือไปก่อน อืม
อืม
อืม อืม
อืม
อืมอืมมันเป็นจับเนาะ
อืม อืม
ฮะ
เหมาะ
ส่งเขาเราเลยเนาะ
จางแจกฮะน้อยอยู่กะ
แต่เกียน้อยพอดี
อ่อนเกียอยู่ค่ะ
ตอนเกียมเป็นยังไงได้
ถ้าไผ่ว่าเพชรกับลูกโดด
ถ้าว่าจางผงชูรสกระบายอีก
นี่แหละมันเค็มน่ะเนาะ
โดดมาแก้ม
กะ จางผงชูรสจางเนาะ
จ้า
เออเกียร์ใส่มาต้องน้อยเกียร์น้อยเนาะ
โอเคแต่ยาฆ่าเจือด้วย
มันก็พลาดมา
ยาเขาเชื่อ
อืม
คนเฮาก็พลาดน้อย
เออควายหน่อยควายหน่อย
ว่า
อืมก็น้ำก็น้ำ
ดีอยู่มันจางเกียร์ได้เนาะเองเนาะถ้ามันเค็มเนี่ย
อืม
เหนียวอ่อมได้อะ เหมาะเหมาะเหมาะ
นี่ก็บรรยากาศนะครับเนอนะครับ
คุณกัน
อันนี้อย่างรสอ่ะ
อืม
ครับก่อน กรอบ
ถ้าแก้วมีกับมีมีกับมีน่ะ
มาเล็กจะคั่วให้หน่อยครับอืม
ฮะ
เล็กจะคั่วลาบละ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะจอดไว้เนี่ย
ลาบป่าแนะน้ำคั่วน้ำนะครับเด้อ
น้อยมันถึงร้อย
อืม อืมคั่ว อืม
หมดยังทายรู้
อืม <laughs> มันเหมือนมาเก็บบรรยากาศ เออมันปลาคาให้เตือนะครับ
จาง
อืม
เสียน่ะ
แต่น้ำป่าดีก็ไอ้ อ๋อ
แต่แตงโมอย่างสักหน่อย
ไม่ง่วงหมอ
ไม่ได้
มาแล้วครับได้ละสุดครัวเหรออืม
ลอยนี่
เนาะ
งั้นนั่งกินกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเขาเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เอ็กมาหาน่ะเข้าย้ำหน่อยเข้าหน่อยเออโอเค อ้าวหนึ่งสอง เออโอเค
หนึ่งสามสี่ว่ะ
มาละ
เนี่ยเบ็ด
โอ
หนึ่งสามสี่หนึ่งสี่สามอ่ะ
้ บุญเอาเบ็ดมาอวดแล้วเนอะ
ดอก
มาห้องเบ็ดลักนี่เนาะ
ตรง นี่อ่ะ
เออเบ็ดล็อกเบ็ดแมงจอนเบ็ดใส่แมงจอนจม
อืมใส่แมงจอนใส่แมงจอน
โอ้นี่เบ็ดเบ็ดเบ็ดกบ
ให้จม เออเบ็ด
หืม
ปีหนึ่งเลยแล้วนะ
ใส่เงา เบ็ดล่ำ
เออ
ใส่หมดเนี่ย
มันเบ็ดล่ำ
โอเคโอเคโอเค
แต่งจมแต่แต่แต่ให้
คอยติดตามผลงานนะครับเด้อ
เออ
เนาะ
แมงจอนมันลอยขึ้นอีน้อง
เดี๋ยว
นี่นะเออ
ไอ้บุญเดี๋ยวเอาไปเก็บเหยื่อกันเนาะ
ใส่แบบขี้เดียนอะเอก
อ๋อใส่แบบใส่เดือนใส่ใจแมงจอน
เออใส่ตายอะแมงจอนนี่
ให้ดูเขาจะปิกก่อนแล้วครับเด้อ สวยเงาเห็นแล้วฮันเนาะ
เออก็เงาก็ดูมา
เออ แหม
เออมา
เออ เออเน็ตอยู่เด้อ เน็ตอยู่เน็ตอยู่แต่ธรรมดาเลยครับเด้อมือสองกบ นี่ครับมาพอต้น แอปเปิลเมืองเขานะครับเออนี่นะ แอปเปิลยาง
ไปหมักมัน เนาะ
นี่นะครับ
นี่จะไม่ได้กิน
เออ
มันห้องเปิ้ล
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเมืองเขา ต้นสูงขนาดนั้นเนอะ
ไปยังป้าเบ็ดนี่หรอก นี่กันดอกห้องจะซื้อบ้านน้อยขอมียังเก่าในข้างงามนะเออนี่กัน
นี่ไง อ่าตัว ห้องวิโลกแน่นนามกันเนาะ
ตอกน่ะ เออเสียซื้อมาเนี่ย
อืม
เจ้าเป็นอย่างหอบสิบปีละ
อดขนาดไหนเว้ย
งามนะมันหาย
นะข้องเก่า
เออแต่
แกนมึน
แกนมึน
อืม
แต่ต้องไปจอกไม่ดู
ต้องไม่ดู <laughs> อ่า
เฮ้ย
ตอกไม่ดู <laughs> แค่แล้วมึนเปิงสื่ออยู่
จะ จักจะดีเนี่ย
นานกันปะ เห็นไหม
คนเดิม
โอ้ ได้ได้ได้ เปิดเมือง
ตอกไม่ดู
บรรยากาศ
แกนละมึน
บ้านไอ้บุญนะครับ
มันอยู่บนมัน
เออสูง
ลิงกับมา บน
มีอาวุธเล็กนะครับที่เอาป่ามาหลับ ปืนจมวก เพลงก็ม่วนเนาะ <laughs> บรรยากาศยามแรงนะครับโอ้โหมืดไปหน่อยเลย มองป้อมหันละ ปั๊บแสง
ยัง
เดี๋ยวไปมัน
ยังโงด
รถบักเก็บ เดี๋ยวไปมัน เออ
อ๋อไฟกะไฟไฟไฟมาไฟ
เดี๋ยวง่าย
ไฟแม่งมา
ปิดเลย
อืม
ใจใจเย็นใจจุ้มจุ้มยังมาข่าวว่าอะไรใจจุ้มจุ้มเนี่ย ใจจุ้มจุ้มไอ้มาข่าวนี่ว่ามาข่าวนี่อยู่แล้วคนน่ะ
จะ จะจุ๊บจุ๊บเอเออ
แล้วเราก็ว่าเดี๋ยว
อ่ะ น้องบ่าวใส่ยาฆ่าเชื้อให้ครับ
คุยกันว่า เดี๋ยวหวานจะเพิ่มหน่อย
อืมนี่เจ้าของโรงสีนี่นะ
หลับมา
ครับครับ
โอ้เจ้าของโรงสี
ครับผม
ครับใส่ยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
คนเรื่องของ
อ่ะเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่ก็มาหม้อหม้อเนาะ
เปิดดีดี
หลวงลุ่มลุ่มในป่าสงวนเกีย
ตาลายหมดละ
อ่าอีก้าไฟสนามของเต้มันหันน้ำมัน
โอ้อีกา เออ
มันจะได้โดนถูกคนอืม
ไอ้อย่างน่ะโลดลุ่มๆไหม
อะ
หนู
หนูผาน คุณจะไปยิงหนู
ฟานว่ะ
นี่กับบุญพอมัน
พานกัน
โอ
จะหอตัวยางก็
ตัว
้ยไม่ได้กินสักเตือนหนูพาหนูคือนั่นนะ
ไอ้เปิดนี่กะ
เออต้องต้องไอ้เล็ก
อืมเออเล็ก
ต้องปืนไอ้เล็ก
เนี่ยกล้องเนี่ยเบียร์
เล็ก หนูฟานว่ะ
มันต้องไกลๆมันต้องไกลๆมันแห้ง
เบียร์ เข้ากันว่ากล้องนี่กะว่าไปมันเป๊ะตา
ฮะอย่า
เรากล้องนี่ก็ได้อะ
กล่องนี่มันแห้งนั่งไปหนา
ไอ้กับบินมันพูดเลย
อันกับบินเขาเก้าไงอัน เออได้กะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้เป็นคุณออกแล้วครับแอมเดี๋ยวนี้
ออกแต่แหละ
อ่านกันอ่าน
มี
ฝนมันตก
กันได้แล้ว
จริงไง
<laughs> ฝนมันตก <laughs>
กล่องนี่ เที่ยวอย่างมาเมีย เอาไผ่
เดี๋ยวจิ้มวันลาบเหรอไอ้เล็กว่ามันถึงได้กลมันได้
เออไอ้เล็กนี่ย้อมคือว่าไอ้เล็ก
อืมอืม
ถ้าญาลาบนะบาได้ปรุงเลย
อืม
อ่า
อืม
มึงกินเหล้าอันนี้มึงหมอเล่านะมากี่หมอไอ้
อืม
มึงกินเหล้าเขาหอมมึงหมอเราเขาหอม
อืม
อืมเนี่ยมัน
เป็นไงกินได้หมด
บอกแก้วเหรอ
อืม
เดี๋ยวไปกินน้ำซาก่อนนะ
ไอ้นี่กะ
อืม สี่ทุ่มปลายเจอนะครับ
ไอ้ที่กับกินไอ้
บิ๊กแมตช
ตาคือกับเมาเหรอวะ
ลิเวอร์พูลเมสซี่
ไม่
อืม อืมนึงได้เนาะ
มันดึงเนี่ยแหละ
ลาบปลาเซ็กอะ
ไอ้
มันต้องจิ้ม
เออ
ไอ้เล็กนี่คือว่า
เรื่องมันได้จิ้ม
บ่ต้องเลยปรุงอย่าง
เออ
ลาบ
แล้ว
มันได้จิ้มอ่ะเออ
อาหาร
ไม่นะมันมีน้ำเลยนี่นะ
ไหนออก
อือ
ดูได้ดูได้ดูได้
เออกินเลยน้องจิ้ม
ไว้ยันว่า
เออ
กินข้าวนี่เอาถึง
ลาบปลามาเป็นหมื่นตัว ที่ไม่ที่ไม่
วันนี้จะได้มีปัญหากับเครื่องเสียงกันนะคะ
เอามาใหม่ละ
เนี่ยเลยนะอ่ะพัดโท เอาชุดไงมาละตายแล้วก็นี่นะ
มันมันแบบดีมันแบบดีว่ามันหลวมแจ็คมันหลวมมันหลวมมันเตยลงอ่ะมันดับมันเปิด
อ๋อ อ๋อดับ
นายบอกย่อยใส่รถสลิงมัน
ลำโพงมันดิ้นจึกๆมันหย่อนลงหย่อนลงลง
อืม อื
นั่นน้อยมันดี
ม
ได้เอาของนานช่วยมันดีกะ
เออว่าต้องหนังสือสักไหมเนาะ
ว่าเจ้าไหนบอกกี่ว่าจะไปพูดอะไร
จัดไปเพื่อน
จัดมาจัด
พอคนจน
ว้าว
จะลองขึ้นหัวพิษแล้ว
ร่วมจากอะ
จะลองขึ้นหัวกับพิษแล้ว
เออ
เปิดแหมยากตัวแหมยากว่ะ
ทานมัน
เลี้ยง
เดี๋ยว
เรียกว่า
ปืนตั้งเก็บประดัง
ประกวดร้องเพลงได้ที่สาม
ว้าว
ประกวดสี่คน
ปืนโหมก ห้องต่อสู้
โอ้โอเควันนี้ขอบคุณไอ้บุญนะครับเนอะ
อ่าเจ้าของสถานที่
กวาดท่อ เออเจ้าของสถานที่เดี๋ยวเขาจะเจอีกันไซเบส
อ่าอ
นักร้อง
แมงจอน
ได้ที่สาม
ครับ
โดยไอ้ประกวดงานสีเผานี่นะ
อ่า
เออ เส้นที่สามอีกอะ
ได้สามคนมีสี่คน
อ่า
เออ ผมค้นเมย
เฮ้ยถ้าจะได้ที่สี่
โอเคครับวันนี้ก็มาสนุกสนานเพราะว่ามันพวกเขาจะมาซีมดส้มกันอยู่เอาไอเบียร์เนาะ
อืม อ่า พวกเขาจะสอยมดแดงอ่
เออซี
แกง
า
มดส้มหรือซอยมดแดงซ่าเนาะ
ซา โอ้
เรียกเนาะ
อ่า
ร้อยส้นกะ
เออเออนั่นกะนั่นอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
นางรัก ที่บ้านเนี่ยก็ผมเนี้ยนะนะ
อืม ลูกผู้ชายไปใจกลัวเมียอืมแต่เกรงใจ
อืมอืม เออน้อย
อืม
กินแกงเป็ด
แต่ก็
ยาขึ้นขึ้นเราเด็ดเด็ด
อืมตีฟังนี่ไม่ใช่หยังหาไปซักเสียห้อย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
กินเหล้าขึ้นเออกินเหล้าอีกเหรอกินเหล้าเด็ดเด็ด
กินเราเด็ดเด็ดยาขึ้นขึ้นแกงเป็ด
แกงเด็ด
ใจ
เออลูกกระจายเนาะ โอ้นี่เมนูหลากหลายเบียร์มาส่องใกล้ๆนะ
อ่า
ดู
เป็นลูกผู้ชายเราบุหรี่จินจิน
โอ้ ลาบป่า
โอ้ ปุ่นนี่ลาบคั่ว
เดี๋ยวกัน เออ
โอ้
เนาะลาบข้อก็มี
โอ้อันนี้อันนี้มันใช่นะนี่โอ้บัง
อืม ชนเพื่อนเดี๋ยวผูกมากัน
อ่า
โอเคเนาะพักผ่อน
นี
เออ่เดี๋ยวผูกมาเจ้าครับผูกขควายครับซีมส้ม
แม่นมีผัวเมียไปเลย
มาก้อย
อืม
จัดไป
อะไรฮะนี่วะ
เออ ไม่ใช่
โอเคนะครับเออเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำผมคอยติดตามนะครับเด้อ
ไม่ใช่ว่า ครับผม
หมูเฮายุคเก้าศูนย์มารวมตัวกัน
อ่ายุคเก้าศูนย์เดี๋ยวเน็ต
สุดยอดสุดยอด โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าครับไปกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผม สวัสดีครับอืม
ครับ ครับ
ไอ้